Love, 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 love. Giving me love, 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 more than I ever need. Love, you're so distracting. Am I overreacting for feeling this way? And ever since I met you, I can't keep my attention, and you are to blame. Your love's a permanent distraction, a perfect interaction, a feeling so extreme. I lost my appetite to eat, I barely get to sleep 'cause you're even in my dreams. And I thought that I was strong, but I knew that all along this was out of my control. So I fell into your hands and I don't know where we'll end, I'm just going with the flow. Love, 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 love.
Some days I want to run away. This feels so perfect, it's breaking my heart. Yeah, we could, we could stay here happy, or after summer be two worlds apart.
Your love's a permanent distraction, a perfect interaction, a feeling so extreme. I lost my appetite to eat, I barely get to sleep 'cause you're even in my dreams. And I thought that I was strong, but I knew that all along this was out of my control. So I fell into your hands and I don't know where we'll end, I'm just going with the flow. Giving me love, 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 love. You're giving me love, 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 more than I ever need. Your love, your love
is bigger than a rain cloud,
bigger than a rain cloud.
It covered up my whole sky.
It's filling up my heart,
It's filling up
my heart with love, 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 more than I ever need. Giving me love, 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 love. Your love's a permanent distraction, a perfect interaction, a feeling so extreme. I lost my appetite to eat, I barely get to sleep 'cause you're even in my dreams. And I thought that I was strong, but I knew that all along this was out of my control. So I fell into your hands and I don't know where we'll end, I'm just going with the flow. Giving me love, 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 more than I ever need. Giving me love, love, More than I ever need, giving me love, love, love.
ดีใจกับน้องและออม เพราะว่าเห็นทั้งคู่นี้คบกันมานานแล้วตั้งแต่ตอนเรียนมัธยมนะคะ วันนี้ก็รู้สึกยินดีมากที่ได้มาร่วมงานกันในวันนี้นะ
การแค่ปี ผลิตเรียนเร็วสักสองโลกให้น้องออมมีความสุขมากๆ น่ารักน่ารักกันเร็วค่ะ
ยินดีด้วยกับน้อง แล้วก็ออม ซึ่งเป็นโคที่เหมาะสมและรักกันมานานมากเลยโคนี้ก็คือเราติดตามกันมาตั้งนานเลยอ่ะ
ขอให้พี่สาวกับพี่บ่าวรักกันนานๆนะคะอ่าพี่สองคนนี้น่ารักมากขอให้ใช้ชีวิตรวมกันตลอดไปยังมีความสุขค่ะ
เย้ ดีใจกับพี่อ้อมด้วยนะคะ งงอ่ะ ไม่รู้จะบรรยายว่ายังไง แต่ดีใจด้วยมากๆ หวังว่าพี่อ้อมกับน้องๆคงมีหลานให้เราอุ้มกันไวๆนะคะ
ยินดีกับเพื่อนทั้งสองคนด้วยนะคะ ก็คือขอให้เขามีความสุขแล้วก็รักกันนานๆ ไปจนชีวิตของเขา ถ้าขัดแย้งอะไรกันก็ขอให้ปรับความเข้าใจกันเพราะมาถึงจุดนี้แล้วก็ขอให้เดินไปจนถึงตลอดรอดฝั่งค่ะ
ยินดีกับเพื่อนทั้งสองคนนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็วันนี้น่ารักทั้งคู่เลย ขอบคุณค่ะ น่ารักมากค่ะ
ค่ะกิ๊บกับข้อเอ่ออวยพรให้น้องกับพี่อ้อมมีความสุขในชีวิตคู่นะ แล้วก็เอ่อก็ไม่มีอะไรก็ขอให้สุขีสุขขัง สุขารัง สุขารู ดอกไม้ช่อนี้กิฟข้อนะ
ดีใจนะคะสำหรับวันนี้ที่ว่าเพื่อนทั้งสองคนได้มีความสุขแล้วก็เป็นฟังเป็นฟ้า ก็ขอให้ความรักของทั้งสองคนอยู่คู่กับห้องเจ็ดของเราตลอดไปสุขปีตลอดนะคะ
ขอให้ทั้งสองคนนะคะ รักกันนานๆ รักกันตลอดไป แล้วก็มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมืองค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าวันนี้ งานแต่งของเพื่อนอ้อมนะครับ ก็ขอยินดีกับเพื่อนด้วย ก็ขอให้เพื่อนมีความสุขนะครับ รักกันนาน
มีลูกเร็ว
ๆ มีลูกเร็วๆครับ สุดท้ายนะ ถ้าเพื่อนมีปัญหาอะไรก็ขอให้เพื่อนนึกถึงวันนี้นะครับ เป็นวันเป็นวันที่มีความสุข เรื่องจะผ่านเรื่องลายๆไปได้ด้วยดีครับ สุดยอดครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่ได้มาในงานวันนี้เอ่องานวันนี้ก็ เอ่อเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดี เพราะว่าเกิดจากความร่วมมือของทุกๆคนค่ะ ขอบคุณช่างภาพ ขอบคุณทีมงานทุกๆฝ่ายนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือชุดสวยๆชุดนี้ แล้วก็ช่างแต่งหน้าด้วยนะคะถ้าไม่งั้นก็คงจะไม่ออกมาสวยขนาดนี้ต้องขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณกล้องตากล้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ